เอาพี่น้องมาหมู่บ้านนี่ก็บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มาประท่านเพิ่นบวงสรวง เพิ่นถือเลขเป็นล้านเพิ่นก็จ้างหมอลำมาหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ มีเสียงเพลงมีเสียงดนตรีมันก็ถ่ายทำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพลงก็จะออกสงวนลิขสิทธิ์ ก็เจ้าทำพิธีเสร็จหมู่บ้านนี่ มาเบิ่งเลขหางประทัดเพิ่นที่เพิ่นจุดหมู่บ้านเด้อพี่น้อง เลขหางประทัดมันเป็นนั่นเด้ นี่เด้เลขหางประทัดเพิ่นจุดหมู่บ้านนี่ ที่เพิ่นบวงสรวงหมู่บ้านนี่30อันนี้เขาเจ้าว่าเลขเก้ามันแม่นอยู่บ่โอ้ยเลขเก้าล่ะ ว่าเลขบ่แม่นเลขเก้าเลขเก้า เก้า 967มันก็ออกไปละ67
มันออกได้หมดนั่นละ
มันก็สิเหลือแต่กัน9697เท่าแล้ว9697คันเรามาตัดมาซอย กับ30เลขสองตัวคือ30มาเบิ่งเพิ่นทำพิธีเพิ่นบวงสรวงว่านเพิ่นถือ เขาเจ้าถือกันหลายไหม เขาเจ้าถือกันหลายถือกันหมดถือกันหมด
สามตัวพุ่นแล้ว
เฮ้ยเข้าสามตัวเมื่อวานอ้วนงวดมื้อนึงหั่น แต่ว่าเลขธูปนี่ฝนตกหมู่บ้านบ่ตกเด้ ฝนตกเมื่อคืนนี่เลขธูปเปียหมดล่ะ
นี่ค่ะพี่น้องเป็นบ่อพญานาคเนาะค่ะเพิ่นบวงสรวงกันเมื่อวานนี้เนาะค่ะเพิ่นบวงสรวงเมื่อวานนี้เพิ่นแตกสามโตเนาะค่ะพี่น้องเนาะแตกสามโตเพิ่นก็เลย
เขา สามตัวตรงนี่สองงวดแล้วเด้
เข้าสามโตตรงสองงวดแล้วเนาะค่ะเพิ่นว่าเนาะแต่แอดก็บ่ได้มาตามเนาะค่ะแอดเพิ่งมาเป็นงวดแรกเนาะค่ะเมื่อวานนี้มีหมอลำซิ่งพร้อมเนาะค่ะเพิ่นมาบวงสรวงกันเมื่อวานนี้หมอลำซิ่งมื้อนี้แอดก็เลยมาเป็นบรรยากาศแบบเงียบๆมากเลยเนาะค่ะ
มาเบิ่งหมอบ่อน้ำอันนี้ บ่รู้ว่าบ่อน้ำ
เลขประทัด
อืม มันน่ากลัว
ฮะ เจ้าบ่อหยังบ่อนะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่
มีโทรนำ
เป็นบ่อพญานาคค่ะ
บ่อพญานาคจ้ะ
กับลูกสาวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเพชรสวัสดีครับ
ปูขี้อยู่บ่ล่ะ ปูว่า ปู
ก็ตี
ปูว่าหมู่บ้านนี่ปูว่าสิปล่อยมื้อนี้
ตีละครั้ง
ตีเคาะทำไม
พ่อจังให้จะลูกให้จะลูก
เคาะ
จะลูก
เคาะเนาะดังรูปบางดูสิดังบ่ เป็นแต่มีโชคบ่ เพิ่นเฮ็ดหมู่บ้านนี่ทำพิธีหมู่บ้านนี่ เพิ่นทำพิธีหมู่บ้านนี่ อันนี้คือเลขหางประทัดเมื่อหมู่บ้านได้อพี่น้อง หมู่บ้านนี่ก็มาหมู่บ้านนี่ก็มา แต่มันถ่ายทำอะไร มันติดเพลง มีหมอลำสิ่งหมู่บ้านนี่เขาเจ้าถือเป็นล้านๆพุ่นนะ
พ่อว่า
ไปถามปู่ปู่ว่าสิปล่อยมื้อนี้ปล่อยได้จะได้ไปย่างไป
ย่างไป
ย่างไป
พ่อก็พูดอะไรพูดได้ไหม
ถูด้านหน้า โอ้ย กุฏิเจ้า กุฏิปู่คืองามแท้ โอ้ มีงู โอ้ โอ้ ปู่สิต่อเทิบออกมานี่บ่ คือสร้าง ปู่เพิ่นสิต่อเทิบออกมานี่บ่ ปู่เพิ่นสิต่อออกมาอีกบ่นี่
มันเฮ็ดเป็นจังซี่เลยล่ะ
โอ้ เฮ็ดจังซี่
ครับ
โอ้
เฮ็ดเป็นขอนไม้แล้วเลย
โอ้ เฮ็ดเป็นขอนไม้
ครับ
โอ้
มันไปบ้านตันโกนบ่ครับ
โอ้ ปู่บ่อยู่บ่
ครับ ไปบ้านตันโกนไหม
เพิ่นให้ไว้ตัวใดล่ะค่ะ เลข
ก็บ่รู้คือกันนะครับ เพิ่นเห็นเป็นบ่
บ่รู้จักเด้ บ่ได้เป็นหมู่เพิ่นเด้
แต่ว่าก็บ่แน่ใจแล้วว่าเห็นในโทรศัพท์
เออ เอาในโทรศัพท์มาเบิ่งซั่น ปู่บ่อยู่ ปู่อยู่บ้านตาลโกนติ
ครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นงาน
โอ้ เป็นงานอยู่บ้านตาลโกน
บ้านตาลโกน
บ้านตาลโกนไปทางใดก็บ่เคยรู้จัก ผมมาทางพี้แหม มาทางพี้
ทางสว่าง บ่ฮู้จักแต่ทางบ้านตาลโกน
บ้านตาลโกนบ่จักแล้ว
มันจะเป็นทางดอนเขียง
โอ้ ไปทางดอนเขียงพุ้นน่ะ โอ้
ไกลเติบตัว
โอ้ ไกลไกล โอ้ ปู่บ่อยู่ เออ
อันเลข
มาหมู่บ้านนี่ มาหมู่บ้านนี่ปู่ว่า มาหมู่บ้านนี่ปู่ว่า อันมื้อนี้จังสิปล่อยเด้ ปู่ปล่อยแล้วแม่นบ่
ว่าส่วงบ่าย
ฮะ
บ่ช่วงบ่าย แต่ว่าเห็นโทรศัพท์มันลูกสาวอยู่
เออ
ตัวใด ตัวใดบอกแหน่
แต่ว่าก็บ่แน่ใจเด้อ ว่าทางนี้ก็บ่แน่ใจว่าถามเพิ่นไปปากเพิ่น
เออ โอ้ย ไปถามเพิ่นบ่ได้แล้ว มันมาไกลเด้
เพิ่นก็ว่า 808
80
808
808
ครับ แต่ก็บ่แน่ใจกัน แต่ว่าถ้าถามเพิ่นเขียนให้ คืองวดก่อนน่ะ เพิ่นเขียนให้ เลยปุ๊บ บ่ทันได้เบิ่งดอก
เออ
แล้วยินเห็นเนี่ย
เออ
บ่ได้เปิดเบิ่งเด้เขียนให้ว่าบ่ได้เปิดเบิ่ง
โอ้
แล้วก็เลยไปเนี่ย แล้วก็เฮ็ดงานอีก แล้วเลยถาม คือเฮาถูกเลขบ่ว่าซั่น
เออ
จะบ่ถืกกี่บ่เขาโก้เพราะว่า 8 8 7 มัน
867 เข้าสาม เข้าสามตัวตรงแล้ว
เนี่ย จะได้ชื่อบ่ กูเชื่อ จะกูชั่วตายแท้ ได้เนี่ย ศูนย์นี่ผมก็ศูนย์ด้วยกัน ตายให้
ปาดบ่ได้ เว้าอยู่นี่บ่ได้ตัวนี้
แต่ว่ายังบ่แน่ใจ แต่ว่าคนนี้เราทำขายเบิ่งมาเท่านี้ เพราะมันไปแล้ว
พอแล้ว
ครับ 808
808
ครับ
808
แต่ว่าเมื่อวานเพิ่นมีอะไรกับ 967
967 เลขหางประทัดนั่น
แม่น
กับอัน 30
ครับ แม่น
โอ้ ส่วนเลขกันของอันปู่นั่นเพิ่นให้
ของปู่น่ะมัน 808
808 โอ้ 808
ครับ ว่าเมียบ่ซื้อ แกโทรบอกลูกชายอยู่ไต้หวัน ลูกชายก็ได้อยู่ 100 คูณ 100 อยู่
โอ้ ได้คูณร้อยคูณร้อย
ครับ
โอ้
เจ้าผู้ละ 50 บาท
โอ้ เลขสามตัว 100 คูณ 100 มันก็ได้หลายอยู่เนาะ
ได้หลายแล้ว
ว่าคนอยู่บริเวณนั้นก็บ่ซื้อคือกันเด้
แม่นบ่
เขาบ่เชื่อว่าจะเลขมันสิแม่นบ่ดอกสามตัว
เขียนตรงกลาง
เขาก็ว่ามันก็เลขสองตัว มันที่ผ่านมาถูกแล้วนะ เขาก็เลยบ่เชื่อว่ามันก่อน
โอ้ อันงวดที่แล้วมันก็
หางประทัด
งวดที่แล้วก็เข้าสามตัวแม่นบ่
ที่อยู่บ่คือตัวไหนวะ
โอ้ อันแม่นอยู่ อัน 46
เออ มันตอน
41 46 อะน่ะ
มางวดนี้แบบคนก็บ่อยากซื้อ
คนบ่อยากเชื่อว่าเลขสามตัวเป็นเลขพี่เลขน้อง
ครับ
เลขพี่น้องกันหมดเลย 86 867
คนอยู่หั่นมันก็ส่งไปให้เบิ่งอยู่
ให้เบิ่งอยู่
เออ เดี๋ยวเขาบ่ซื้อ เขาไปซื้อแบบเก่า
โอ้
มันไม่มีอยู่ผู้หนึ่งถูกด้วย 100 คูณ 100 ว่าลูกสาวให้เบิ่งเนี่ยไปโทรศัพท์อยู่มื้อเช้าว่า
โอ้ 808 เอา 808 เฮาก็เอาตามปู่ละ ปู่ว่าอัน มื้อนั้นสิปล่อยนี่ ปู่ปล่อยแล้วนี่ 808 นี่
ครับ ว่าซั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นลงไปแล้ว
เออ
แต่ว่าก็ยังบ่แน่ใจเลยว่าถามเพิ่นใหม่
ค่ะ
โอ้
ถามเพิ่นใหม่ซ้อนเพิ่นก็ป้าไปธุระเพิ่น
เพิ่นบอกว่าก็สิเอาตามที่เพิ่นลงให้นั่นล่ะ
ครับ เออ
เพราะว่าเพิ่นบอกอยู่หมู่บ้านนี่ เพิ่นบอกหมู่บ้านนี่ว่ามื้ออื่นยังสิปล่อย
เออ
ไปเบิ่งในเฟซบ่
เออ เบิ่งในโทรศัพท์ลูกสาว
บาดนี้ก็บ่ได้เป็นหมู่เพิ่น บาดมันบ่เห็นเด้
ครับ แม่น
เออ
คิดว่าเป็นจังนั้น
เอาตามนั่นล่ะ 808
ครับ
808
ทั้งหมด
เออ ก็ กับ 30 เออ แม่น ถูกแล้ว เขียนถูกแล้ว อิหยัง
เพราะว่า
เลขหวย
967
อิหยัง ประทัด เออ เลข
ประทัด
เลขหางประทัดก็เขียนใส่พี้ตัว ว่าเนี่ยนี่ เลขหางประทัดนี่ก็ต้องเขียนใส่พี้
แม่นค่ะ มาทางสว่างมาก
เอ้า 808 หรือ 080 โอ้ 808 โอ้ ถูกแล้ว โอ้ แสดงว่าอันนี้
เจ้าน่ะหูบ่ดี
หูบ่ดีนะ เอาพี่น้องเอาตามนี้เด้อ
เพราะว่า
เออ พญานาค โอ้ย พญานาค พญานาคก็มี ควายก็มี เห็นบ่น่ะ บ่ เขียนถูกแล้ว เอา เขียนถูกแล้ว เอา อาจารย์ไปพอนั่นนี่ <coughs> เดี๋ยวพ่อสิบอกดอก บ่ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้ลูกจับให้ เลขของอัน เพิ่นว่าเลข อันเป็นหยังเพิ่นพันได้เฒ่าดิ คืออันพ่อเพิ่นเป็นหยังก็พ่อ เพราะว่าคันเอิ้นปู่เพิ่นพันได้เฒ่าดิ
แม่เพิ่นเป็นพ่อครู
โอ้ เพิ่นเป็นพระครู
ท่านพ่อครู
ท่านพ่อครู
โอ้ เพิ่นเป็นท่านพระครู
ครับ เพิ่นเป็นเจ้าคณะตำบลเลย
โอ้ เจ้าคณะตำบลน่ะ
เป็นเจ้าอาวาสวัดตอนนี้พ่อ
โอ้
เจ้าคณะตำบล
โอ้ เจ้าคณะตำบล
ครับ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ 808 ส่วนเลขหางประทัดนี่ก็คือ 30 กับ 967 เด้อพี่น้องเด้อ บ่แน่เด้อ ตัวเก่าเนาะพ่อเนาะ มาได้เด้
มาได้
มาได้
ตัวใดก็มาได้
ตัวนี้ก็มาได้นี่ ตัว 69 ตัว 96
มันจะเป็นเลข 8 เนาะ มันเป็นเลข 9 บัด
เป็นเลข 9
ครับ
แม่น เป็นเลข 9 เอา เฮาก็ซอยเอาเด้ 96 97 ก็ได้เด้
เออ แม่นครับ บัดมัน
แม่นบ่
67 676 ก็ได้
แม่น
ครับ
ค่ะ
เอา 808 เด้อพี่น้อง เลขของอันพ่อครูเนาะ
ครับ
เลขของพ่อครูนี่คือ 808
ไปแล้วโทรศัพท์แล้ว ลงโทรศัพท์แล้ว
โอ้
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปบ้านตาดโกนเนาะ
ครับ เพิ่นเป็นงาน
เออ เพิ่นมีงาน เลขหางประทัดคือ 30
มื้อวาน
967 เด้อพี่น้อง ตัดเอา ซอยเอา เฮ็ดเอา แต่งเอา แปลงเอา คือสมปะน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่า
คือว่าเลข หยังก่อนล่ะ ก็ลืม
ปู
บอกง่ายๆ คือเอิ้นปูแล้วล่ะ เออ
วัดต้นตาลครับ
ตัดเอา ซอยเอา 88 หรือว่า 8008 มันก็บ่แน่เด้อ เลขอันหยังก่อ เลขสัญจรเด้อ
เลขหกตัว ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ตัวนี้ ตัวหนึ่ง สามตัวคือกัน ที่เป็น 9976 นี่ล่ะ วัดโนนสาด
วัดโนน
โอ้ วัด
ที่ผมไปส่งเพิ่น เพิ่นฮ้องใส่ผม เพิ่นเลยเขียนให้ผมอยู่หมู่บ้านเนี่ย
เอ้า เพิ่นเขียนให้ตัวใดพ่อ
เพิ่นก็มีอัน
ตัวเดียวกันนี่พ่อ
นี่แหละ
เออ ตัวนี้แหละ
แล้วก็อีกตัวหนึงมันจะเป็นอัน 9 9 คือกัน 9 มันจะเป็น 76 นี่แหละ
976
976 มันก็ตัวเดียวกันตัวนี้
แม่น มันจะตัวนี้อะ ของวัดโนนสาดเนาะ เรื่องของต้นตะเคียน
อ๋อ เอาต้นตะเคียนบ่อยู่หั่นทั้งนั้น
แม่น
โอ้
ผมเฮ็ดตัวนี้แล้ว ผมก็จะไปเฮ็ดตรงนั้นให้เพิ่น
เฮ็ดหลังคาเฮ็ดให้เพิ่น
เฮ็ดหลังคา เฮ็ดเป็นเสาไม้จังซี่ล่ะ ตั้งก้อนปูนจังซี่ล่ะ 10 ต้น
โอ้
เฮ้ย มาสั่นเพิ่น
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ โอ้ย ย่างไปเบิ่งอยู่
อันบ้านที่พ่อว่านี่ ใจปานใดออกจาก
อยู่วัดโนนสาดนี่ครับ อยู่ใกล้ปู่โสนี่ ที่ว่ามันไม่กลับมาบ่ ผมบ่อยากจะพาไปอยู่
อันเพิ่นอยู่วัดแม่นบ่
ครับ
เป็นปู่
ปู่
วัดโนนสาด
เออ นี่ นี่ นี่
บ้านโนนสาด
วัดโนนสาดนี่
โอ้ อยู่วัด
ปู่โส
วัดบ้าน
ครับ วัดไปหาที่วัดโนนสาด วัดทงนี่
ครับ
ครับ
เอา ขอบคุณหลายๆ พ่อ
ครับผมครับ
ก็เอาตามนี่ล่ะ อันเพราะว่ามาหมู่บ้านนี่ขออนุญาตอันท่านพระครูเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าถ่ายทำโลดว่าซั่น เออ เพราะว่าขออนุญาตเพิ่นแล้ว นี่ก็สิถ่ายนี่
เพิ่นอยากแบ่งปัน
ผมมันอยู่ได้หลายปีแล้ว ผมก็บ่ได้เหมาหั่นนะ ผมเฮ็ด เฮ็ด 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 ผมได้ 5 บาท 10 บาทที่เก่านะ
อ๋อ
ผมก็สร้างเอาเพิ่นไปนำ พี่น้องไปพี่น้องมาที่ตรงนี้ อันนี้ก็พญานาคเนาะ มีงูอะ
เอาตามนี้พี่น้อง
ครับ
โชคหมานกันสู่ผู้สู่คนเด้อ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม